สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะหลักหมื่น ตอนเดียวมาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น Mitsu สตราด้าตอนเดียวนะครับ เกียร์ธรรมดาพร้อมคอกนะครับ สีสันโดยรวมให้ 80% นะครับ รถปี 47 นะครับ คอกอะไรลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ใครหาใช้งานขายของอะไรพวกนี้ก็ จัดได้เลยนะครับ ภายในอะไรสวยๆนะครับ ไมล์วิ่ง 370,000นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบไฟอะไรออกครบ วิทยุมีฟังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ หน้าตาเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ซุ้มอะไรเดิมนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ภาษี 69 ยางพอใช้ได้นะครับ คัสซีอะไรสวย ยางอะไรแม่แรงอยู่ครบนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก คันนี้ผมตั้งไว้ราคา 89,000 บาทนะครับ เล่มเอกสารครบนะครับ รถอยู่เชียงใหม่ ต่างจังหวัดมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 096-2964547 ขอบคุณครับ